Sculptra กับฟิลเลอร์เหมือนหรือแตกต่างกันยังไง อันดับแรกจุดประสงค์ก็แตกต่างกันแล้วค่ะ Sculptra เนี่ยจะเป็นการฉีดเพื่อเน้นยกกระชับนะคะ กระตุ้นคอลลาเจนเพราะว่าเขาเป็นตัว biostimulator ค่ะ คือต้องการให้ผิวเรามันแน่นขึ้น หน้ามันยกขึ้น คอลลาเจนตึงขึ้นนะคะ แต่สำหรับฟิลเลอร์ค่ะ เราต้องการผลลัพธ์ในเรื่องของการเติมเต็ม ตรงไหนที่มันลึก ตรงไหนที่มันโบนะคะ ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปมันก็จะฟูขึ้นมาสวยได้ทันทีค่ะ อันดับที่ 2 ตัวยาก็ไม่เหมือนกันค่ะ ตัว Sculptra เนี่ยเป็น PLLA นะคะก็จะมาในรูปแบบผงนะคะ ก็ต้องเติมน้ำกลั่นเข้าไปเพื่อต้องการให้มันเป็นน้ำนะคะ จะได้ฉีดได้นะคะ ส่วนฟิลเลอร์นะคะก็จะเป็นตัว HA ค่ะ คือ Hyaluronic Acid นั่นเอง ก็เน้นในเรื่องของความอุ้มน้ำนะคะ เติมเต็ม มาในรูปแบบเจลนะคะแต่สามเลือกยังไง หน้าหย่อนหน้าคล้อยนะคะ ไป Sculptra ก่อน Volume loss ตาโบร่องแก้มลึกนะคะ สามารถเติมฟิลเลอร์ได้ก่อนเลยค่ะ จะได้เห็นผล